เสียงอะไรเอ่ย เปาะแปะ เปาะแปะ มันมาแล้วจ้า
ฝนตกแล้ว
ฝนมาแล้วครับ
งานเข้าพี่น้อง เบิ่งอยู่ในหนองน้ำฝนตก
ฝนมาแล้ว
ฝนตก รถเราอยู่ในบ่อซะด้วย เราจะไปยังไง เอา เอา ปี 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 เอาออกนอกเส้นทาง เอาออกนอกเส้นทางเมื่อใด ปีเมื่อนั้น เนี่ย ท้าทาย ขึ้นได้บ่นี่
สบาย ตกมาเลย ไม่กลัว ตกมาเลยจ้า ไม่กลัวจ้า
เอฟซีวงแตกแล้ว
ฝนกวนเอฟซี เดี๋ยวเอฟซีกำลังมานั่งเบิ่งรถ
เอฟซีลุ้นอย่างมาก
ฝนตกแล้วครับ คงจะจบแล้วครับ ทรงนี้ลื่นหรือเปล่า แต่ว่ามันยังไม่หนัก มันแค่เปาะแปะ เปาะแปะ
ความสามารถเฉพาะตัวตี๋เล็ก สายมัน มันมายั่วเฮาซื่อๆดอกนี้
พอให้ตกใจเล่นๆ หรือเปล่าเนี่ย
โอ้ จะอ่านว่า
น้ำไม่ท่วมบ่อ ผมก็เอาผมไม่อยู่แล้วครับ
นี่
จวดอย่างเดียวครับ จวดอย่างเดียว จวดอย่างเดียว ดูสิว่ามันจะลื่นไหมรอบนี้ ถอยเข้าไปเอาดินต่อแล้วครับ ไม่ต้องกลัวครับ ลื่นแล้วครับ ลื่นแล้วครับ
เป๋ เป๋ มันบีบแล้ว
โอ้ เสร็จ เส้นทาง
โอ้ย เสียฟอน เจ้าโยนหยังก็ตื่นเบิด โอ้ย ตายมาแล้วคนเอ้ย เสียฟอนแกล้ง
โปรยๆ อยู่นะครับ ตอนนี้โปรยๆ อยู่
สายฝนโปรยปราย
เส้นทางเนี่ยเริ่มจะแฉะขึ้นมาแล้ว ดูมันๆ แล้ว เที่ยวต่อไปนี่ไม่รู้ว่าจะกลับลงมาเอาดินได้หรือเปล่านะ แต่ก่อนจะนึกถึงเที่ยวต่อไป เอาเที่ยวนี้ให้รอดก่อนครับ ปล่อยตัวแล้วจวด โอ้ เหมือนมันไม่สนุกเลย ปล่อยตัวแล้วจวด ว่าซั่นว่า มันต้องปล่อยตัวแล้วจวด นี่ ไป ไป
ม่วนอยู่ผู้เดียว
สบายครับ สบายสบายลื่นลื่นนะเนี่ยไม่ใช่ไปลื่นนะเนี่ย แต่ไปเรื่อยๆได้ครับไปเรื่อยๆได้ วิ่งได้หนุ่มเจบอก พี่ตีวิ่งได้ผมก็ต้องวิ่งได้ครับลงไปครับ จะเป็นใครเท่านั้นเองที่จะโดน ดันออกจากบ่อ รอดูรอดู และแล้วก็เรียบร้อยหนุ่มเจเรียบร้อยครับนู่นแหละข้างล่าง โดนครับโดนดันตูดออกมา บอกแล้วถ้าไม่สุดจริงๆนี่หยุดตี๋เล็กไม่อยู่ ขึ้นพ้นไหมเนี่ย ขึ้นพ้นฝั่งหรือเปล่า โดนดีครับ ทรงนี้เรียบร้อย ไม่ติดหรอกแต่มันลื่น พ้นแล้วพ้นแล้ว ฝนโปรยๆครับ ถอยลงไปเดียวใกล้ๆเลยเพราะว่ามันลื่นครับ ฝนนี่ยังโปรยปลายอยู่ ดันออกมาตั้งแต่นู่นแหละ จุดรับดินเนี่ย ออกมาแล้ว สบายๆเนี่ย เอาใกล้ๆครับ เอาใกล้ๆ ถ้าลงลึกไปนี่ลื่นแน่นอน ปากอ่าวเลย ฝนโปรยๆครับ ฝนรินๆ ทำให้หน้าดินลื่น พอลื่นแล้วก็ รถก็ออกไม่ได้ครับ นี่เหนียวๆเลยนะครับ ติดกระบะไม่ต้องพูดถึง ติดแน่นอน ไป สบายสบาย
เข้าไปผี